เฮ้อฤดูกาลนี้เปลี่ยน line-up อีกแล้ว จะหาใครมาเข้าทีมดีละเนี่ย ตอนนี้หาผู้เล่นยากอยู่ด้วย เป็นห่วงทีมเราจริงๆเลย เฮ้ย ทารอน นี่ฉันก็อยู่ด้วยมาจะปีแล้วนะ ช่วยฉันคิดหน่อยสิ
ขอบคุณนะเจ้าอ้ำที่ยังอยู่กับเรามานานแสนนาน แต่ไม่ต้องห่วงนะสหาย เดี๋ยวเราจะหาผู้เล่นมาเติมให้ทารอนสมบูรณ์เอง ใช่อ้ำนายไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวพี่โน่จัดการเอง ใช่ไหมนอน
ใช่ใช่ เดี๋ยวฉันจะไปตามเพื่อนของเรามาให้นะ
โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว แต่ตอนนี้ได้เวลากินข้าวของเราแล้ว เดี๋ยวฉันจะแนะนำเพื่อนใหม่ให้รู้จักตอนกินข้าวกันนะ ว่าไงนอน เพื่อนถึงไหนแล้ว
เขามาถึงนานแล้วนะพี่โน่
งั้นก็ดีเลยสิ รีบพาเข้ามาเลย เราจะได้นั่งกินข้าวด้วยกันไง
ตอนนี้เขานั่งรอเราอยู่ในครัวน่ะ
เอ้า แล้วทำไมไม่รีบบอก
เออคือก็กำลังจะบอกนี่แหละ
เพื่อนใหม่เราอยู่ในครัวใช่ไหม ข้าวมาส่งพอดีอยู่นั่นไง โอ้แต่แล้ว นี่นายกินข้าวหมดแคมป์เลยเหรอหมูพี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้พี่หมีสั่งให้อีกรอบก็ได้ เอิ่มฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วล่ะ ว่าแต่ยังมีอะไรให้เหลือกินอีกไหมอ่ะ ฉันยังกินไม่อิ่มเลย
นี่นายกินข้าวหมูเทียมของฉันไปด้วยเหรอเนี่ย ไม่
ไม่เป็นไรนะอ้ำแต่ตอนนี้พวกเราต้องไปหาคนแล้วล่ะ
你好，嘿，你们都在这里吗？大家一起战斗。
เย้เย้ผมจะได้เล่นโปรลีกแล้ว
说你不知道的。